เออก็สวัสดีด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่กับรายการ Server Channel ครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ intro ในโทรศัพท์นะครับ อย่างแรกก็เข้าไปในที่ Play Store นะครับ ใน Play Store นะครับ ก็เขียนว่า Animoto นะครับ Animoto นะครับ อ่า ก็ค้นหาไปนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็อันแรกนะครับ แต่ถ้าโหลดมาแบบนี้ถ้าเราไม่มีตัวโปรมันใช่ไหมครับ ก็ไม่สามารถจะดาวน์โหลดตอนที่เราทำเสร็จมาได้ครับ ก็ให้เราไปโหลด เอ ดี เอ็ม มานะครับ เอ ดี เอ็ม ก็เนี่ยครับ นี่เลยอันแรกครับก็โหลดไปเลย อ่า แล้วก็รอสักครู่นะครับ จนกว่ามันจะเสร็จนะครับ รอสักครู่นะครับ ดูเพลงสิ อ่า ไม่มีเพลง โอ้ เสียงบันทึกไว้ตรงนั้น อ่ะก็เสร็จแล้วก็เข้าไปใน เจ้า อ่า เข้าไปในเจ้าไอ Animoto นะครับ เข้าไปเลย ก็รอสักครู่นะครับ เราเข้ามาแล้วไม่ก็รอมันเสร็จนะครับ รอกับมันกำลังเข้าครับรอมันเข้า อ่าก็พอเข้ามาในหน้านี้ครับ ยังไม่มีวิดีโอนะครับ ก็ให้กดที่ตรงเนี้ย ที่เป็นรูปตรงนี้ที่บวกนะครับ ก็กดไปด้านนี้เลย อ่า แล้วก็พอมาหน้านี้ครับก็กดที่รูปดินสอนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เนี่ยครับ อันแรกครับ ที่รูปโปรแกรมเนี่ยเข้าไปเลย เฮ้ย โปรแกรมเว้ย ไม่ใช่มิวสิก อ่า แล้วกดดูก่อนนะว่ามีอะไรมั่ง อ่า ก็ส่วนตัวผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองหาดู อืม ไหนวะ ส่วนตัวผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ก็เอาไปเลย แล้วก็อย่างนั้นก็เลือกเพลงนะครับ แคปสอง ก็เอา happy ไปแล้วกันครับ ขี้ค้าน ขี้เกียจรอ แล้วก็เข้าไปที่ add photo นะครับ add รูปเข้าไปมั่วๆก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะ เอาเข้าไป อ่า แล้วก็มาที่อันสุดท้ายครับ add tag ก็เขียนไว้เลยว่า เขียนเป็น อ่า intro แล้วกันนะครับ ด้านล่างก็ชื่อรายการของผมแล้วกัน ก็คราวนี้กด done ไปครับ อ่า แล้วก็ลองเริ่มดูนะครับ กำลังจะมานะครับ รอสักครู่ เปลี่ยนชื่อนะครับ อ่า นี่ไง คร่าวๆ ก็กดไป skip ไปเลยครับ แล้วก็มันจะมีให้ก็ ล็อกอิน Facebook ไปแล้วกันนะ ส่วนใครที่มี อ่า อีเมลของเจ้านี้อยู่แล้วก็ล็อกอินไปเลยนะครับ ก็ผมล็อกอิน Facebook แล้วกัน ล็อกอิน with Facebook ก็ได้ครับ มันก็ลอง move ไปนะครับ อ่า ก็มาอยู่หน้านี้ครับ อันนี้คือที่ผมทำตั้งไว้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เอ้า ไปออกทำไมวะ ก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับการทำ อ่า เนี่ยมาแล้วมาแล้ว ก็ลองเรียนนี่ไปแล้วกันนะที่ผมตั้งทำตั้งไว้อะไรนะครับ ทำตั้งไว้ก่อนนี้แล้วก็ เฉพาะครั้งนี้ครับเล่นดู ก็รอสักครู่นะครับ อ่า ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดาวน์โหลดดูครับว่ามันจะให้ดาวน์โหลดไหม ก็เนี่ยครับดาวน์โหลดนะครับ ก็ตอนแรกก็จะไม่สามารถดาวน์โหลดได้ครับ ก็กดเข้าไปดูนะครับ ก็เนี่ยมันจะอัปเกรดเป็นแบบพัดนะครับ แบบโปรนั่นเองก็ no thank นะครับ แล้วก็มากดที่ตรงที่เดิมนะครับ กดที่ play นะครับ อ่า แล้วก็กดที่ เอ ดี เอ็ม edit to นะครับ ก็กดแล้วก็เฉพาะครั้งนี้ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปครับ อ่า ก็เท่านี้ครับ แล้วก็รอมันเสร็จนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ ก็คร่าวๆแค่นี้ครับ ก็มีอะไรก็ถามใต้คอมเมนต์ได้ครับ ก็ ก็วันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ